สวัสดี ครับผมผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวพระเครื่องให้ทุกๆคนได้รับชมนะครับ นี้หลวงพ่อพัฒน์นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์ปีหกสาม ปีที่แล้วไปจองกฐินที่วัด หางน้ำนะครับผม หางน้ำที่ท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ จองกฐินสามัคคีกองละสามพันครับผมผมจองไปกองหนึ่งก็ได้ พระเครื่องมานะครับ กฐินสามัคคีมีคนจองเยอะนะครับตอนนั้นมีหกพันคนนะครับผม จะมีดหมอยังไม่ได้ตอนนี้ครับทำไม่เสร็จครับยังปลูกเสร็จไม่เสร็จเยอะครับ มีดหมอ ทางวัดให้มาคนละเล่มนะแต่ผมยังไม่ได้แต่พระได้มาหมดแล้วครับผมพระ ได้มาหมดครับนี่ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นี่ครับผม ชมด้านหน้านะครับ ไปเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมนะครับสามัคคี กอง หนึ่งกองครับกองละสามพันปีแล้วไปถวายกฐินด้วย นี่ครับผม
อยากเจอผมนั่งนะหนู
เหรียญกฐินนะครับผมมหาเศรษฐีนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมด้านหลังนะครับผมมีบาร์โค้ดด้วยนะครับมีบาร์โค้ดทุกเหรียญนะครับผม นี่ครับผมบาร์โค้ดนะครับ มีบาร์โค้ดนะครับผม บาร์โค้ดทุกเหรียญ เหรียญนี้มีประสบการณ์นะครับผม มีประสบการณ์ในด้านหลังนะครับ เป็นปีนี้ก็จองกฐินก็หลายวันกันครับปีหนึ่ง รวมทำบุญครับ ได้บุญกุศลแรงครับกฐินครับผม ปีที่แล้วผมก็จองได้หลายวัดอยู่ครับ ต่างจังหวัดก็หลายวัด นี่ครับชมเหรียญหลวง ปู่นะครับ ปีหกสามเหรียญกฐินวัดหางน้ำ อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ด้านหลังนะครับผม ชมด้านหลัง ด้านหลังครับผม
สองข้างทางก็ขายดอกไม้ต้นไม้ ภูเรือ
ด้านหน้านะครับก็ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รับชม คลิปที่รีวิวพระเครื่องของผมในวันนี้นะครับ
ภูเรืออำเภอภูเรือจังหวัด
สวัสดีครับ
มีรีสอร์ทด้วย